สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นแนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลภาพรวมการงานในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 เป็นอย่างไร ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางานนะคะ คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และคนที่ทำธุรกิจเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเนาะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นยังไงบ้างคะ 2ไม้เท้าค่ะ ไพ่ คิงถือเหรียญนะคะ <coughs> เด็กถือถ้วย และเป็นไพ่9ไม้เท้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ภาพรวมการงานในเดือนนี้เนาะ มองว่าสำหรับใครที่ว่างงานและต้องการหางานนะคะ มีโอกาสมากๆเลยที่จะมีงานเข้ามา มีโอกาสเข้ามาเนาะ แต่ว่าโอกาสที่เข้ามานั้นนะคะ อาจจะเป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆแหละนะ อาจจะเป็นพวก งานเป็นจ็อบไปอะไรเงี้ย จ้างเป็นจ็อบมีระยะเวลา หรืออาจจะเป็นงานพาร์ทไทม์แบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นงานที่คุณชอบแต่ว่าค่าตอบแทนน้อยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ ก็รับไปก่อนนะคะสำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำค่ะ พนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการทำเอกชนนะคะ รัฐวิสาหกิจองค์กร หรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในเดือนนี้มองว่า อาจจะต้องระมัดระวังจุดข้อผิดพลาดนะคะ ในส่วนที่เคยทำพลาดมาแล้ว ในส่วนที่เคยผิดมาแล้ว อันนี้ต้องรอบคอบนะคะ รีเช็คทบทวนนิดนึงนะคะ แล้วก็จะสรรเวลางานให้ดีนะคะ มองว่าถ้าหากว่าจัดการตรงนี้ดีแล้วอะค่ะ ไม่มองว่าน่าจะผ่านพ้นนะคะ ไปได้ด้วยดี งานไม่ได้หนักขนาดนั้น เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอบคอบมากขึ้นนะคะ สำหรับ ชาวตุลนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการเนาะเป็นนายตัวเองนะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจออฟไลน์ออนไลน์จะเล็กหรือจะใหญ่นะคะตามหน้าไพ่มองว่าอาจจะยังมีปัญหาเก่าๆเดิมๆเนาะที่ยังแก้ไม่หายนะคะภายในองค์กรก็มีอยู่ก็อาจจะต้องโฟกัสนิดนึงนะคะแล้วก็ มองว่าผลกำไรนะคะหรือ ผลประกอบการในช่วง ที่จะได้รับการตอบรับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ดีนะคะแล้วก็อาจจะมีการมองหานะคะในการขยับขยายเพิ่มเติมในธุรกิจด้วยแต่ก็อยากจะให้วางแผนให้ดีก่อนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ยังไม่อยากให้ลงทุนอะไรนะคะส่วนลูกน้องบริวารก็มองว่ายังอยู่ใน กฎอยู่ในระเบียบดีนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่ ควบคุมไม่ได้นะคะประมาณนี้อันนี้ก็คือภาพรวมการงานเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการเงินนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลภาพรวมการเงินในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ <coughs> ไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ The Moon <coughs> และเป็นไพ่7เหรียญนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุล ภาพรวมการเงินตามหน้าไพ่หมายมองว่ามันยังมีความมั่นคงดีอยู่ หมายถึงว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่าย รุนแรงหรือ รอยรั่วของเงินนะคะที่ใหญ่ที่แก้ไขไม่ได้เนาะเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง วางแผนสักนิดนึงซึ่งหมายมองว่าถ้าหากว่าวางแผนดีทำตามแผนการเงินแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆหมายมองว่าก็ยังสามารถควบคุมดูแลได้นะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหมายมองว่าจะยังไม่ได้มีแต่โชคลาภที่มีเข้ามาจะเป็นพวกลาภปากของกินของฝากอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะชาวตุลเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่ไพ่จะบอกและเตือนเพิ่มเติมสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่8ไม้เท้าค่ะ9ถ้วย <coughs> 2เหรียญนะคะ Empress ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะสิ่งที่ไพ่จะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเบื้องต้นนะคะตามหน้าไพ่เนาะที่มีแนวโน้ม ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะหนึ่งเลยเนาะก็คือในเรื่องราวของ การวางแผนการเงิน นะคะ การวางแผนการเงินเนาะ ถ้าหากว่าวางแผนไม่ดีในอนาคตมันมีโอกาสที่จะหมุนเงินได้นะคะ แต่มันไม่ได้ถึงกับขาดแคลน แต่มันอาจจะดูต้องประคับประคองอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าดูแลได้ วางแผนได้ ก็ ไม่ค่อยจะน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะคะ 2นะคะ ก็เป็นในเรื่องราวของ ชาวตุลบางคนน้ำหนักขึ้นนะคะ เนาะ น้ำหนักเกินนะคะ อาจจะส่งผลกระทบกับ เขาเรียกว่าข้อเท้าข้อเข่า ลุกนั่งลำบาก อึดอัดตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้ขึ้นมากจนเกินไปเนาะ ดังนั้นการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องราวของออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดหลัง ปวดคอ บ่าไหล่ อะไรประมาณนี้ นั่งนานๆ สะโพกก้นกบ ประมาณนี้นะคะ เส้นยึดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยืดเส้นยืดสายหน่อยก็จะดีมากๆนะคะ ตรงนี้ นอกเหนือจากนั้นก็ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการเดินทาง นะคะ อาจจะต้องระมัดระวัง เรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ <coughs> ดังนั้นการเดินทางเนี่ยต้องวางแผนให้ดีนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ Magician ค่ะ 10 เหรียญ <coughs> ไพ่ คิงถือดาบ ไพ่ สีถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงเนาะหนึ่งเลยนะคะทำบุญเกี่ยวกับ เป็นการทำบุญเกี่ยวกับการสื่อสาร นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเสียง นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะคะ เนาะหรืออาจจะมีการมีเวิร์กช็อปนะคะ หรือไปกับพวก ที่เขาทำจิตอาสาค่ะ นะคะ ไปเป็นครูอาสาก็ได้ นะคะ เป็นสื่อนันทนาการให้กับชมรมนะคะ หรือเป็นมูลนิธิต่างๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ามีเวลานะคะ แล้วก็ <coughs> ทำบุญเกี่ยวกับ เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับแสงสว่าง นะคะ ประมาณนี้ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะมีทำบุญเกี่ยวกับคนแก่คนชรา นะคะก็จะเป็นการเสริมดวงเบื้องต้นนะคะให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ